ใหญ่มันสบาย
โอ้มันไปเลยนะ ตรงนี้
เอาโทรศัพท์รับฝากอะไรไงหมอก็รับฝากเห็นไหม ดูยายที่นู่นน่ะยายอ่ะ เก่งนั่นแหละ แล้วก็ค่อยยาย
แต่ก็ยังตกอยู่นะ
ต้องของบ้านลงไม่ต้องของบ้านเดี๋ยวตำรวจดูแลให้ ครับครับเดี๋ยวตำรวจ
พื้นที่นั้นเลย
หมดยังหมดยัง
ของไหนของไอ้รถไฟเนาะ ของไอ้
ของชลประทาน ทั้งหมดเลยที่มันกั้นน้ำอยู่ ก็เลยต้องให้ชลประทานเนี่ยเขามาช่วยแก้ไข คือทางเทศบาลตำบลหัวนางก็เอาเต็นท์ ก็หาเต็นท์หาอะไรมาให้ประชาชนอยู่อาศัย แล้วก็เอานำกำลัง จากบชร.1มาช่วยกันขนย้ายเข้าของชาวบ้านนะครับ
แล้วมีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ
ประมาณ 30 กว่าชีวิตอย่างนี้ดีกว่า เพราะประมาณตรงนี้ก็ตกก็ประมาณ 10 ครัวเรือน
ครับ ในส่วนของเทศบาลหมอนนางในช่วงนี้ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้คือเรามีอาหารให้เขา เพราะว่าเช้าเนี่ยมันโดนตัดไฟหมด เรามีอาหารเช้ากลางวันเย็นแล้วก็มีนั่นแหละเอาอาหารมาช่วย แล้วก็มาถามความต้องการของเขาก่อน ว่าเขามีความต้องการอะไร แล้วมีสภาพบ้านเสียหายอะไรไหม ตรงนี้ก็ให้ทีมป้องกันเข้ามาตรวจสอบแล้ว
ก็ในวันนี้นะครับตอนเช้าทาง หน่วยกู้ภัยสว่างเหตุบ้านทุ่งเหียงนะครับ ได้รับแจ้งจากประชาชนขอ กำลังพลพร้อมเรือท้องแบนหนึ่งลำนะครับ เข้ามาช่วยเหลือประชาชนที่กำลังน้ำท่วมอยู่นะ ตอนเช้านะครับ โดย นำเรือท้องแบนเข้าไปขน สิ่งของนะครับที่ ขึ้นที่สูงแล้วก็ นำผู้ป่วยนะครับติดเตียงนะครับเคลื่อนย้าย ไปในที่ ไปใน พื้นที่ปลอดภัยนะครับ